สร้างเสน่ห์ที่ทำให้เขาหลงรักซ้ำๆ
เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องแสดง แต่เป็นสิ่งที่อีกฝ่ายรู้สึกเอง ทุกความรักที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคงและอบอุ่น ล้วนมาจากเสน่ห์บางอย่างในตัวเรา เสน่ห์ที่ไม่ต้องพยายามมาก แต่ทำให้เขาอยากอยู่ใกล้ เสน่ห์ที่ไม่ต้องอ้อนวอน แต่ทำให้เขาหวง เสน่ห์ที่ไม่ต้องไล่ตาม แต่ทำให้เขาไล่เราแทน เสน่ห์ที่ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง แต่เขายืนยันเองว่า ฉันรักแค่คุณ หลายคนคิดว่า เสน่ห์เกิดจากหน้าตาดี พูดเก่ง ขี้อ้อน หรือดูไฮโซน่าค้นหา แต่ความจริงแล้ว เสน่ห์ที่ทำให้เขาหลงซ้ำๆ เกิดจาก แปดเปอร์เซ็นต์สิ่งที่เราทำ และ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์มาจากความรู้สึกที่เราสร้างในใจเขา สวัสดีทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS
เสน่ห์แบบลึก เป็นเสน่ห์ที่เขาไม่อาจอธิบายได้ แต่รู้แค่ว่า ฉันไม่อยากเสียคนคนนี้ไป และนี่คือเสน่ห์ที่คุณสร้างได้จริง โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ เพียงปรับวิธีวางตัวนิดเดียว ความรักของเขาจะมั่นคงขึ้นเป็นสองเท่า และเขาจะหลงรักคุณซ้ำๆจนมองใครไม่ลง วันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่จิตวิทยาเสน่ห์ที่ทำให้คนที่คุณรักหวงคุณมากขึ้น คิดถึงคุณบ่อยขึ้น และหลงรักคุณแบบหยุดไม่ได้ แล้วเราจะเริ่มจากข้อแรก เสน่ห์ที่มีพลังที่สุด แต่คนส่วนใหญ่กลับมองข้าม
บทที่หนึ่งเสน่ห์ที่เริ่มจากการอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข เสน่ห์ที่ทำให้คนหลงซ้ำๆ ไม่ใช่เสน่ห์ของคนที่ต้องการความรักตลอดเวลา แต่เป็นเสน่ห์ของคนที่อยู่กับตัวเองได้ดีแม้ไม่ได้รับความสนใจตลอดเวลา เพราะคนแบบนี้ให้ความรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่ต้องถูกเติม แต่เป็นคนที่มีคุณค่าพร้อมอยู่แล้ว และนี่คือสิ่งที่คนรักจะรู้สึกโดยไม่รู้ตัว เขาจะรู้สึกว่าคุณมีโลกของตัวเอง เขาจะรู้สึกว่าคุณไม่เกาะเขา เขาจะรู้สึกว่าคุณมีพลังในตัวที่เขาอยากเข้าไปค้นหา เขาจะรู้สึกว่าคุณรักได้ แต่ไม่หมดคุณค่าเมื่อไม่มีเขา ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน ลองนึกภาพแฟนของคุณ เห็นคุณใช้เวลาที่ไม่มีเขาอย่างมีความสุข เช่นคุณอ่านหนังสือเพลินๆ ทำงานของตัวเอง ดูหนังสบายๆ ออกกำลังกาย หรือดูแลตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เขาจะรู้สึกว่า ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนี้โคตรน่าดึงดูด เพราะเขาดูไม่เคยขาดอะไรเลย ตรงกันข้าม คนที่คอยทวงความรัก วิ่งตาม คอยถามว่ารักไหม ห่วงไหม จะยิ่งทำให้เขารู้สึกว่า ต้องคอยเติม ต้องคอยรับผิดชอบ ต้องคอยตามใจ พอความรู้สึกแบบนี้เกิดซ้ำๆ ความหลงก็หาย ความเหนื่อยจะมาแทน เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน คนที่อยู่กับตัวเองได้ เหมือนดอกไม้ที่เติบโตเองได้แม้ไม่มีใครรดน้ำ ดอกไม้แบบนี้ ใครเห็นก็อยากดูแล อยากรักษา อยากเข้าใกล้ แต่คนที่อยู่ไม่ได้หากไม่มีความสนใจจากอีกฝ่ายจะเหมือนดอกไม้ที่เหี่ยวทันที หากไม่มีใครดูแล ดูแลไปนานๆ มันก็เหนื่อย และยิ่งเหี่ยว เขาก็ยิ่งอยากเดินหนี คุณต้องเลือก คุณอยากเป็นดอกไม้แบบไหน จิตวิทยาที่เกิดขึ้นในใจเขาโดยไม่รู้ตัว เมื่อคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง จิตใจของเขาจะเกิดสามความรู้สึกนี้ หนึ่ง ฉันมีคู่ที่มีคุณภาพ ไม่ใช่คู่ที่แบกฉัน เขาจะไม่รู้สึกว่าคุณเป็นภาระ แต่รู้สึกว่าคุณคือคนที่มีพลังในตัวเอง สอง ถ้าฉันไม่ใส่ใจ เขาเองก็มีชีวิตดีๆของเขาเอง นี่คือความรู้สึกที่ทำให้เขารีบกลับมาหาคุณ เพราะเขากลัวเสียคนมีค่าไป สาม ฉันต้องดูแลความรักนี้ให้ดี เพราะคู่รักที่มีความสามารถอยู่ได้เอง คือคนที่เลือกเขา ไม่ใช่ต้องการเขาเพราะกลัวอยู่คนเดียว และนี่แหละคือเสน่ห์ระดับลึกที่ทำให้เขาหลงไม่รู้จบ วิธีฝึกให้มีเสน่ห์ข้อที่หนึ่งนี้ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยไม่ต้องคุยกับเขาตลอดเวลา มีงานอดิเรกของตัวเองจริงๆ สนุกกับการพัฒนาตัวเอง เช่นออกกำลังกาย อ่านหนังสือ ดูแลรูปร่าง ผิวพรรณ วางแผนชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่รอว่าเขาจะว่างวันไหน หยุดทวงความสนใจ และให้ความสนใจตัวเองมากขึ้น คุณจะสังเกตได้ว่า เขาจะเริ่มถาม วันนี้ทำอะไรบ้าง เมื่อไหร่ว่างเจอกัน คิดถึงนะ มากขึ้นเอง เพราะคนที่ดูมีความสุขในแบบของตัวเอง คือคนที่เขาทำให้รู้สึกว่า ฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งของความสุขนั้น ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น เขาจะคิดถึงคุณมากขึ้น เขาจะรู้สึกว่าคุณมีค่า เขาจะหึงคุณง่ายขึ้น เพราะคุณดูมีโลกของตัวเอง เขาจะให้เกียรติและกลัวเสียคุณ เขาจะหลงเสน่ห์แบบลึกไม่ใช่แค่หลงเพราะความสวยหรือหล่อ และนี่คือเสน่ห์ข้อแรกที่คุณต้องมี เพราะถ้าคุณไม่สามารถอยู่กับตัวเองได้อย่างมีความสุข คุณจะไม่สามารถสร้างเสน่ห์ข้ออื่นได้เลย บทที่สอง เสน่ห์ของคนที่คุมอารมณ์ได้ ยิ่งนิ่ง ยิ่งทำให้เขาเกรงใจ และยิ่งรักคุณมากขึ้น ไม่ใช่ความสวย ไม่ใช่ความหล่อ ไม่ใช่ความขี้อ้อน แต่ความนิ่งนี่แหละ คือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด เพราะในความรัก ทุกคู่ต้องเจอจังหวะที่อีกฝ่ายทำให้ไม่สบายใจ บางครั้ง เขาอาจช้า บางครั้ง เขาอาจเงียบ บางครั้ง เขาอาจลืม และเราทุกคนล้วนเคยอยากระบาย หรืออยากให้เขารับผิดชอบความรู้สึกของเรา แต่รู้ไหม สิ่งที่ทำให้คนรักเรามากขึ้น ไม่ใช่การพูดเสียงดัง ไม่ใช่การงอแง แต่เป็นการที่คุณนิ่งพอที่จะไม่ระเบิดอารมณ์ใส่เขา และนิ่งพอที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเองทำไมความนิ่งถึงทำให้เขารักคุณมากขึ้น เพราะคนเราจะรักคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ และจะหวงคนที่คุมตัวเองได้มากกว่าคนที่อารมณ์ไว นี่คือจิตวิทยาที่เกิดขึ้นจริงทุกคู่รัก ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง เมื่อคุณนิ่ง เขาจะรู้สึกว่า คุณโตพอ ไม่ใช่คนที่ต้องคอยตามอารมณ์ หรือคอยเอาใจทุกวินาที และความนิ่งของคุณจะส่งผลแบบนี้ในใจเขา เขากลัวทำให้คุณผิดหวัง เขากลัวทำให้คุณเสียใจ เขาจะไม่กล้าทำผิดซ้ำ เขาจะเคารพคุณมากขึ้น และที่สำคัญ เขาจะรักคุณแบบมีเกรงใจ ผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคน เวลามีแฟนที่นิ่ง ใจเย็น และรู้จักคุมอารมณ์ได้ เขาจะรู้สึกว่า ฉันไม่อยากเสียคนแบบนี้ไป เพราะคู่ที่นิ่งเป็นคู่ที่หายาก ลองคิดดู คนที่รักแล้ววีนง่าย โมโหไว อารมณ์แกว่ง กับคนที่ใจเย็น พูดดี นิ่งลึก คุณอยากอยู่กับแบบไหน ทุกคนตอบในใจเหมือนกันหมด และแฟนของคุณก็เหมือนกัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกถึงน้ำสองแก้ว แก้วแรกถูกคนเขย่าตลอดเวลา น้ำจะกระเพื่อม เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง ดูไม่นิ่งเลย แก้วที่สอง วางอยู่เฉยๆ นิ่งสะอาดสงบ แค่เห็นก็รู้สึกสบายตาสบายใจ คนแบบไหนน่าค้นหาและน่ารักกว่ากัน แน่นอน แก้วที่นิ่ง ความนิ่งของคุณคือความสงบที่เขาอยากเข้ามาอยู่ใกล้ เขาจะรู้สึกว่า เวลาอยู่กับคุณ ชีวิตเขาได้พัก ไม่ต้องระวังคำพูด ไม่ต้องเกรง ไม่ต้องกลัวทะเลาะ นี่แหละเสน่ห์ที่ดึงดูดอย่างแรง โดยคุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่นิ่งเป็น ตัวอย่างในชีวิตจริง ลองดูสถานการณ์นี้ เขาทำให้คุณไม่พอใจ เช่น ตอบแชทช้า ลืมทำอะไรบางอย่าง แทนที่คุณจะรีบโบย รีบบ่น รีบประชด คุณบอกเขาแผ่วเบา ว่าจ้ะ ไม่เป็นไรนะ ไว้ว่างค่อยคุยกันนะ หรือ เข้าใจนะ เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลัง ความนิ่งแบบนี้จะทำให้เขาสะดุ้ง และรู้ตัวโดยไม่ต้องให้คุณพูดอะไรแรงๆเลย เพราะการนิ่งเป็นสัญญาณว่า ฉันโตพอที่จะไม่ทะเลาะแบบเด็กๆ เขาจะรู้สึกเกรงใจคุณทันที และยิ่งคุณไม่โวยวาย เขายิ่งกลับมาหาคุณเอง นี่แหละคือพลังของคนที่คุมอารมณ์ได้ วิธีฝึกเสน่ห์ข้อนี้ให้ได้ผลจริง หนึ่ง หยุดโต้กลับทันทีเมื่ออารมณ์ขึ้น ถ้าเริ่มรู้สึกโมโห ให้หยุดตอบก่อน สิบ นาที ปล่อยตัวเองสงบก่อนแล้วค่อยคุย มันจะทำให้คุณดูโตขึ้นแบบเห็นได้ชัด สอง พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มกว่าเดิม เสียงดังทำให้เขาอยากหนี แต่เสียงเบาๆทำให้เขาอยากฟัง อยากอยู่ใกล้ สาม รู้จักเก็บตัวเมื่อจำเป็น บางครั้งการหายไปสงบใจสักพัก คือการรักตัวเองและรักเขาในเวลาเดียวกัน สี่ คิดก่อนถาม คิดก่อนบ่น ถามตัวเองว่า เรื่องนี้จำเป็นต้องทะเลาะไหม ถ้าคำตอบคือไม่ ก็ปล่อย ห้า เลือกเวลาคุยให้ถูก ไม่ใช่คุยตอนเขาหัวร้อน ไม่ใช่คุยตอนเขาเหนื่อย เลือกคุยตอนเขาพร้อม คุณจะได้สิ่งที่ต้องการง่ายขึ้นมาก ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น เขาจะกลัวทำให้คุณเสียใจ เขาจะเกรงใจคุณแบบลึก ไม่ใช่ผิวเผิน เขาจะยิ่งรัก ยิ่งหวงคุณ เขาจะรู้สึกว่าคุณคือคนที่โตและมีเสน่ห์ เขาจะภูมิใจเวลาอยู่กับคุณ และที่สำคัญ เขาจะปรับตัวเพื่อคุณ เพราะผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคน ยอมเปลี่ยนเพื่อแฟนที่นิ่ง มีสติ และมีคุณค่าในสายตาเขา นี่คือ เสน่ห์ที่ไม่ต้องแต่ง ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องพยายาม เพียงแค่คุมตัวเองได้ เขาก็จะคุมใจไม่ให้ไปจากคุณ
บทที่ สาม เสน่ห์ของความใส่ใจแบบพอดี ให้เขารู้ว่าคุณรักแต่ไม่เคยตามจนเขาอึดอัด ในความสัมพันธ์ คนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่คนที่ทุ่มสุดตัว และไม่ใช่คนที่เฉยชาจนดูไม่แคร์ แต่คือคนที่มีความใส่ใจแบบพอดี ใส่ใจแบบไม่ล้น ให้รักแบบไม่ล้น และไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกถูกควบคุม เพราะมนุษย์ทุกคนต้องการความรัก แต่ไม่ต้องการความกดดัน และเสน่ห์ของคนฉลาดรัก คือการรู้ว่า ให้แค่ไหนอีกฝ่ายจะยิ่งรักมากขึ้น และให้แค่ไหนอีกฝ่ายจะเริ่มหายไป วันนี้ผมจะพาคุณเข้าใจเสน่ห์ที่ทรงพลังนี้ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ทำให้แฟนคิดถึงคุณทุกวัน เห็นคุณมีค่า และยิ่งอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้นเรื่อยๆ
ทำไมใส่ใจแบบพอดีถึงทำให้เขาหลง ลองคิดง่ายๆ ไม่มีใครชอบสิ่งที่ล้นเกิน ของหวานถ้าหวานเกินก็เลี่ยน น้ำหอมถ้าฉีดเยอะเกินก็ฉุน เสียงเพลงถ้าดังเกินก็รำคาญ ความรักก็เหมือนกัน ให้มากไป ล้น ให้ห่างไป จาง ความพอดีต่างหากที่ น่ารัก น่าอยู่ด้วย น่าคิดถึง และน่าหลง เมื่อคุณใส่ใจแบบไม่มากเกินไป แฟนของคุณจะรู้สึกว่า เขาสบายใจมากเวลาอยู่กับคุณ คุณให้พื้นที่เขาหายใจ แต่ก็ยังอยู่ข้างเขา คุณทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า โดยไม่ต้องโดนตามทุกวินาที คุณคือคนที่เขาอยากกลับมาหา ไม่ใช่คนที่เขาต้องหนีเพื่อขออิสระ จิตวิทยาด้านความรักที่เกิดขึ้นแบบอัตโนมัติ มนุษย์เราจะรู้สึกใกล้ชิดกับคนที่ใส่ใจอย่างมีคุณภาพ แต่จะผลักออกจากคนที่ตามมากเกินไป เมื่อคุณใส่ใจในแบบพอดี เขาจะเกิดสามความรู้สึกนี้ หนึ่ง คุณเป็นคนที่เข้าใจเขาในระดับที่คนอื่นทำไม่ได้ เพราะคุณไม่กดดัน ไม่บังคับ ไม่เร่ง ไม่ทวง เขาจะรู้สึกว่าคุณเข้าถึงตัวตนของเขาได้จริงๆ สอง เขารู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคุณ เพราะคุณไม่ใช่คนอารมณ์แรง ไม่ใช่คนที่ต้องการความสนใจตลอดเวลา แต่คุณคือที่พักใจของเขา สาม เขาจะยิ่งให้ความสนใจคุณโดยที่คุณไม่ต้องขอ นี่คือจุดสำคัญมาก เมื่อเขาไม่รู้สึกถูกควบคุม เขาจะยินดีให้ความรักกลับมา อย่างเต็มใจไม่ใช่เพราะถูกบังคับ ตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจน ลองนึกภาพสองแบบนี้ แบบที่หนึ่งใส่ใจมากจนเกินไป ตอบแชทช้าไปสิบนาที ทำอะไรอยู่ทำไมไม่ตอบ วันไหนเขายุ่ง ทำไมไม่คุยกับเราเลย เขาขอไปเที่ยวกับเพื่อน ไม่รักเราแล้วใช่ไหม แบบนี้แม้คุณรักจริง แต่เขาจะรู้สึกกดดัน และยิ่งทำให้เขาถอยห่าง แบบที่สอง ใส่ใจแบบพอดี ตอบแชทช้า ไม่เป็นไรนะ ไว้ค่อยคุยก็ได้ เขายุ่ง ตั้งใจทำนะ เดี๋ยวว่างค่อยคุยกัน เขาจะไปเที่ยว ขอให้สนุกนะ เดี๋ยวไว้เจอกัน แบบที่สองนี่แหละ เสน่ห์ เพราะมันส่งข้อความลึกๆว่า ฉันรักเธอ แต่ฉันก็รักชีวิตของฉันด้วย ความรู้สึกแบบนี้เองที่ทำให้เขาหลงรักซ้ำๆจนมองใครแทนคุณไม่ได้ เปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกแบบ การใส่ใจคือลมอุ่นๆ ถ้าพอดี อบอุ่น น่ารัก ทำให้เขาสบายใจ ถ้ามากไป ร้อนจนเขาอยากเดินหนี ถ้าน้อยไป หนาวเกินจนเขาไม่รู้สึกอะไร ให้ลมอุ่นพอดี เขาจะอยากอยู่ใกล้เอง โดยไม่ต้องเรียกเขาเลย วิธีสร้างเสน่ห์ข้อนี้ให้เกิดขึ้นจริง หนึ่ง ตอบแชทด้วยน้ำเสียงที่สบายๆ ไม่ถามซ้ำซ้อน คนเราชอบดูกับคนที่ให้ความรู้สึกดีมากกว่าหน้ากดดัน สอง ให้พื้นที่เขามีชีวิตของตัวเอง ไม่ต้องอยู่ด้วยกันทุกนาที ไม่ต้องคุยกันทั้งวัน คุณเองก็มีชีวิตที่น่ารักของคุณเหมือนกัน สาม แสดงความใส่ใจด้วยการกระทำเล็กๆ เช่น ส่งข้อความสั้นๆ ให้กำลังใจ ถามว่าเหนื่อยไหม บางครั้งก็ซื้อของที่เขาชอบให้บ้าง สิ่งเล็กๆ นี่แหละ กินใจที่สุด สี่ ไม่ถามคำถามที่มีน้ำหนักกดดัน เช่น ทำไมไม่รักเราเหมือนเดิม แต่ให้ถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยไหม ห้า ให้ความรู้สึกสบายใจมากกว่าความคาดหวัง นี่คือเสน่ห์ที่ลึกที่สุด เพราะไม่มีใครอยากอยู่กับคนที่ทำให้ชีวิตหนักขึ้น ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น เขาจะรู้สึกว่าคุณคือบ้านที่เขาอยากกลับมาหา เขาจะรู้สึกว่าคุณคือแฟนที่น่ารักที่สุด เขาจะหวงคุณมากขึ้น เพราะคุณดูเป็นคนดีที่ใครก็อยากได้ เขาจะยิ่งให้ความรักกลับมามากกว่าเดิม เขาจะคิดถึงคุณในทุกวันโดยไม่ต้องเตือน และเขาจะรู้สึกโชคดีที่ได้คุณเป็นคู่ชีวิต เพราะเสน่ห์แบบพอดีคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องแสดง แต่เขารู้สึกลึกๆว่าอยู่กับคุณแล้วหัวใจมันดีขึ้นจริงๆ และนี่คือเสน่ห์ข้อที่สามที่จะทำให้เขาหลงรักคุณซ้ำๆในว่าจะผ่านไปกี่ปี
บทที่สี่ เสน่ห์ของคนที่ดูมีค่า ยิ่งรักตัวเองมากเท่าไหร่ เขายิ่งหลงคุณมากขึ้นเท่านั้น นี่คือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด และเป็นเสน่ห์ที่ผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคนแพ้ที่สุดแบบถอนตัวไม่ขึ้น ไม่ใช่ความสวย ไม่ใช่ความหล่อ ไม่ใช่ความอ้อน แต่คือคุณค่าที่คุณสร้างให้ตัวเอง คนที่รู้สึกว่าตัวเองมีค่าจะทำให้คนที่รักเห็นคุณค่าไปด้วยแบบอัตโนมัติ และนี่คือความจริงที่โหดร้าย แต่ตรงที่สุดในความรัก คนจะรักเราเท่าที่เรารักตัวเอง คนจะให้คุณค่าเรา เท่าที่เรามีคุณค่าในสายตาตัวเอง ยิ่งคุณรักตัวเองมาก ยิ่งคุณดูมีความสุขกับชีวิต ยิ่งคุณดูภูมิใจในตัวเอง เขาจะยิ่งหลงคุณแบบงัวหัวไม่ขึ้น ไม่ใช่เพราะคุณสวยหรือดูดีขึ้น แต่เพราะคุณดูมีคุณค่ามากขึ้นในสายตาเขา ทำไมคนรักตัวเองถึงมีเสน่ห์น่าหลงไหลที่สุด เพราะคนประเภทนี้จะส่งสัญญาณลึกๆว่า ฉันมีชีวิตที่ดี แม้ไม่ต้องมีใคร ฉันมีความสุขได้ด้วยตัวเอง ฉันไม่ได้ต้องการความรักจากเธอเพื่อเติมเต็มชีวิต ฉันเลือกที่จะรัก ไม่ได้จำเป็นต้องเกาะเธอไว้ ผู้ชายหรือผู้หญิงทุกคนจะหลงคนแบบนี้ เพราะมันทำให้เขารู้สึกว่า คนแบบนี้น่ะ อยู่ด้วยแล้วดีขึ้นตาม ฉันไม่อยากเสียเขาไปเด็ดขาด มันคือเสน่ห์ที่ทรงพลังมากกว่าหน้าตา มากกว่าความอ้อน และมากกว่าทุกวิธีที่พยายามทำให้เขารัก เพราะคนที่รักตัวเองจะดูแพงโดยที่ไม่ต้องแต่ง จะดูน่าค้นหาโดยไม่ต้องพยายาม จะดูมีคุณค่าโดยไม่ต้องแสดงให้ใครเห็น เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ลองนึกถึงคนสองแบบ แบบที่หนึ่ง คนที่ไม่มีเวลาให้ตัวเอง พอมีแฟนก็ทิ้งทุกอย่าง ไม่สนใจงาน ไม่สนใจตัวเอง เอาเวลาให้แฟนหมด คอยตาม คอยทวง คอยงอแง ชีวิตมีแค่เขาคนเดียว คุณคิดว่าเสน่ห์อยู่ตรงไหน มันหายไปหมด เพราะคนที่ไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง จะไม่มีอะไรให้น่าค้นหาเลย แบบที่สอง คนที่รักตัวเองแบบพอดี มีแฟนก็รัก แต่ก็มีชีวิต มีงาน มีเป้าหมาย ไม่ทิ้งตัวเอง ไม่ทิ้งความฝัน ดูแลตัวเองดีขึ้น ยิ่งคบ ยิ่งดูมีเสน่ห์ แบบนี้แหละที่ทำให้เขาหลง แบบนี้แหละที่ทำให้เขารู้สึกว่า ยิ่งอยู่ด้วยยิ่งดีขึ้น เพราะคนที่รักตัวเองจะทำให้ความรักดูสบาย และทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ควรรัก ตัวอย่างในชีวิตจริง เขาชวนไปกินข้าว แต่คุณมีธุระส่วนตัว คุณพูดว่า วันนี้ติดงานนะ ไว้พรุ่งนี้ดีไหม อยากทำให้เต็มที่ก่อน ประโยคง่ายๆนี้ทำให้เขารู้สึกทันทีว่า คุณมีเป้าหมาย คุณมีลำดับความสำคัญ คุณรักตัวเอง คุณไม่ทิ้งชีวิตเพื่อใครง่ายๆ และคุณจะดูมีค่าขึ้นทันทีในสายตาเขา เพราะคนที่มีชีวิตเป็นของตัวเอง คือคนที่น่าหลงไหลมากที่สุด อีกตัวอย่างหนึ่ง วันไหนเครียด คุณไม่พ่นอารมณ์ใส่เขา แต่เลือกไปเดินเล่น ฟังเพลง กินของชอบ จัดการอารมณ์ตัวเองก่อน เขาจะรู้สึกว่า คุณโตพอที่จะดูแลหัวใจตัวเอง และเขาจะยิ่งเคารพและรักคุณมากขึ้น วิธีเพิ่มเสน่ห์ความมีค่าให้เกิดขึ้นจริง หนึ่ง ดูแลตัวเองให้ดีขึ้นกว่าวันก่อน ไม่ต้องมาก แต่ให้ดีขึ้นทีละนิด ผิวดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น แต่งตัวดีขึ้น คุณจะเปลี่ยนเป็นคนที่เขาจับตามองโดยไม่รู้ตัว สอง มีเป้าหมายชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่เอาแต่ถามว่าเขารักเรามากแค่ไหน แต่ให้ถามว่าเรากำลังพาตัวเองไปที่ไหน สาม ให้เวลาอยู่กับตัวเองเป็นประจำ อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ทำอาหารดูแลห้อง การมีเวลาแบบนี้จะทำให้คุณดูมีโลกส่วนตัวที่น่าค้นหา สี่ ไม่ยอมให้ใครมาปฏิบัติกับคุณแย่ๆ ถ้าเขาทำผิด พูดด้วยดีแต่ชัดเจน ถ้าเขาล้ำเส้น ขีดเส้นให้เขาเห็น คนมีค่าจะไม่แกล้งทำเป็นมองไม่เห็นสิ่งที่ทำร้ายใจตัวเอง ห้า ชมตัวเองให้เป็น เพราะถ้าคุณยังไม่รักตัวเอง คนอื่นจะไปรักคุณได้ยังไง ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแบบทรงพลัง เขาจะหวงคุณมากขึ้น เพราะคุณดูมีค่า เขาจะกลัวเสียคุณ เพราะคุณดูรักตัวเอง เขาจะให้เกียรติคุณมากขึ้น เขาจะทำดีขึ้นด้วยตัวเองไม่ต้องบอก เขาจะรู้สึกว่าคุณคือของขวัญที่เขาโชคดีได้มา เขาจะหลงคุณแบบลึกและนานไม่ใช่ชั่ววูบ เพราะเสน่ห์ของคนมีค่า ไม่ใช่เสน่ห์ที่ฉาบฉวย แต่เป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนอีกคน อยากรักษาคุณไว้ไปทั้งชีวิต
เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้สร้างขึ้นเพราะใคร แต่เริ่มจากตัวคุณก่อนเสมอ เมื่อคุณเดินมาถึงตอนจบของบทความนี้ แปลว่าคุณคือคนหนึ่งที่อยากพัฒนาความรักของตัวเองอย่างตั้งใจ คุณไม่ได้อยากเป็นคนที่ดี แค่พอได้รัก แต่คุณอยากเป็นคนที่ดีจนเขาไม่เคยอยากเสียคุณไป และขอให้ผมบอกคุณตรงนี้ว่า คุณทำได้ และคุณคู่ควรกับความรักดีๆ แบบนั้น เพราะสิ่งที่คุณเรียนรู้ตลอดทั้งเนื้อหา ไม่ใช่เทคนิคการมัดใจใคร แต่คือวิธีการยกระดับคุณค่าในตัวเอง จนความรักเกิดขึ้นอย่างธรรมชาติ คุณคือคนที่ หนึ่ง รู้จักรักตัวเองเป็นก่อน คุณเริ่มต้นจากการรู้ว่าตัวเองมีค่า ไม่ต้องวิ่งไล่ใคร ไม่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ใครมองเห็น เพราะคนที่รักตัวเองเป็น คือคนที่มีเสน่ห์ที่สุด สอง มีช่องว่างที่สวยงาม จนเขาโหยหา คุณรู้ว่าความพอดีคือหัวใจของเสน่ห์ คุณไม่หายไปจนเขางง และไม่ติดจนเขาอึดอัด คุณมีพื้นที่ของตัวเอง ที่ทำให้เขาอยากเข้ามาหาคุณซ้ำๆ สาม ใส่ใจ แต่ไม่ยอมเสียตัวตน ความน่ารักของคุณคือการดูแลแบบพอดี ไม่ใช่การทุ่มเทหมดตัวจนอีกฝ่ายเคยตัว คุณให้เขาเห็นว่า ความรักของคุณคือคุณภาพ ไม่ใช่ปริมาณ
สี่ ทำชีวิตของตัวเองให้มีความหมาย คุณสร้างเสน่ห์จากสิ่งที่คุณเป็น จากโลกของคุณ งานของคุณ ความฝันของคุณ คุณได้กลายเป็นคนที่เขาอยากอยู่ใกล้ ไม่ใช่เพราะคุณไปเกาะเขา แต่เพราะพลังในตัวคุณดึงดูดเขามาเอง ความรักที่ดีไม่ได้สร้างจากความพยายามมากที่สุด แต่สร้างจากวิธีที่ถูกต้อง สิ่งที่คุณได้ฝึกและเริ่มนำไปใช้จะทำให้เขา รักคุณลึกขึ้น หวงคุณมากขึ้น รู้สึกโชคดีที่มีคุณ คิดถึงคุณแม้คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะคุณไม่ได้สร้างเสน่ห์จากการปรุงแต่ง แต่จากพลัง ความนิ่ง และคุณค่าที่แท้จริงในตัวคุณ จำไว้นะครับ ถ้าคุณอยากให้เขาหลงรักซ้ำๆ คุณต้องเป็นคุณที่กลับมาหลงรักตัวเองก่อน แล้วความรักที่คุณอยากได้ จะเดินเข้ามาหาคุณอย่างสวยงาม แบบที่คุณไม่ต้องไล่ตามอีกต่อไป